หน้าดูมีอายุไม่มั่นใจปัญหากวนใจแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มั่นใจเลยว่าหลับสบายแล้วตื่นมาแล้วสวยแน่นอน มั่นใจในคุณหมอ
สวัสดีค่ะพลอยพิงค์นะคะ สาเหตุที่อยากมาแก้จมูกก็เพราะว่าแท่งเก่าเนี่ยดูทื่อดูงุ้มนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยมีอายุมากเลย ก็เลยเข้ามาแก้กับ Vincent Clinic ค่ะ โดยคุณหมอพีทคุณหมอพีทก็แนะนำเป็นเทคนิค Semi Open เอส เอส ที พี ค่ะ แล้วก็ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ค่ะ ปลอดภัยมาก
หมอให้น้องหลับเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นการหลับโดยแพทย์วิสัญญีนะฮะ ตื่นขึ้นมานี่คือแบบสวยเลย โดยที่ไม่ต้องทนเจ็บใดๆทั้งนั้นนะครับ เป็นเทคนิค Semi Open บวกกับ เอส เอส ที พี ซึ่งเป็น signature ของเราเนาะ เรียกว่าคาดหวังผลลัพธ์ได้ไม่ต่างจาก Open เลยนะครับ ห้องผ่าตัดแล้วก็เครื่องมือแบบมาตรฐานของโรงพยาบาลเลยครับ
หลังจากที่แก้จมูกจากวินเซนต์ไปแล้ว หก เดือนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยทักเยอะมากๆว่าสวยละมุนขึ้นหน้าเด็กลงชอบมากๆ ถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนได้ตรงตาม ref เลย ใครนะคะที่อยากจะแก้จมูกหรือว่าเสริมจมูกใหม่พลอยพิงแนะนำที่ Vincent Clinic เลยค่ะทุกคน สวยปลอดภัยถูกใจแน่นอน